สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ กินอันนี้นะคะ เป็นเนื้อกวางนะคะ เป็นเนื้อกวางต้มเปื่อยนะคะ พี่จะมา จิ้มกับอันนี้นะคะ เป็นแบบน้ำพริกแจ่วเนี่ยแหละแต่ว่าพี่บีบมะนาวใส่นะคะ นี่ นะ ต้องกินตอนที่มันอุ่นๆร้อนๆนะคะ ไม่งั้นมันจะเป็นไขเนาะ มันก็เป็นไขเหมือนเนื้อนะคะ เหมือนเนื้อวัวเนาะ เอาน้ำจิ้มใส่ โอ้ย โอ้ย นะคะ อร่อยมาก นัวปลาร้า เป็น น้ำพริกแจ่วเนาะ ปลาร้าแจ่วนะ แจ่วบองนะคะ บีบมะนาวใส่ ใส่น้ำซุปของกระดูกหน่อยนึงนะคะ You want meat? เนาะ นี่คะ
Sure.
นี่เขาจะเอาเนื้อด้วย
Just give me a little bit.
Little bit.
A little bit.
เนี่ย เมื่อวาน พ่อบ้านเพื่อนของพ่อบ้านนะคะ เขาไป อันนี้มาไปล่านะคะ ช่วงนี้เขาเปิดให้เปิดล่าสัตว์นะ อาทิตย์แรกแกก็ได้ตัวหนึ่ง ได้ตัวหนึ่งแล้วเขาก็ เอาไว้นิดนึง เขาเอาตักไปนิดเดียว แล้วก็เอามาให้พี่นะที่เหลือนะ ทั้งตัวเลยนะ แล้วพี่ก็ วันนี้ก็แล่เก็บเนื้อนะ แล่เก็บเนื้อแล้วก็ เก็บเนื้อแล้วก็เอากระดูกมาต้มนะคะ แล้วก็ ซุปมันนะคะ พี่ ใส่น้ำข้าวใส่ในขนมเส้นนะคะ หอมมาก ร้อน กินแบบจืดๆนะ ร้อนๆนะ ที่นี่อากาศหนาวนะ การได้กินอะไรที่มันร้อนๆเนี่ยคือมันชื่นใจ นี่ นี่ยังติดกระดูกอยู่ มันเป็นเนื้อเอ็นนะคะ อร่อยมาก เอาเนื้ออีกไหมลูก รู้มอมิ นะคะ
No.
นี่ค่ะ ไปเลย เดี๋ยวค่อยแทะต่อ กินเนื้อมันนะเนี่ย บีบมะนาวใส่แซ่บมาก เนาะ ต้องกินเร็วๆมันเริ่มเย็นละ มันเริ่มเป็นไข เย็นเร็วมาก อร่อยค่ะทุกคน มันคล้ายๆแบบ เนื้อวัวนะคะ เนื้อวัว แต่ว่า กลิ่นเขาจะไม่แรงนะคะ กลิ่นเขาจะไม่แรง มันแบบอ่อนๆเนาะ นี่เนื้อเอ็น ส่วนนี้คืออร่อยที่สุด อร่อยที่สุดเลย แบบเปื่อยๆเนาะ เนี่ย เนาะ อร่อยมาก ทุกคน 9 นาทีละ เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะคะ พี่ก็จะนั่งกินเนี่ยค่ะ